ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้อยู่กับผมสุภวิทย์สงวนเลิศฤทัยครับเริ่มต้นกันที่สภาพอากาศที่หนาวเย็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยเฉพาะคนกรุงเทพจะมีโอกาสได้สัมผัสกับอากาศหนาวแรงแล้วก็หนาวนานไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้เลยทีเดียวครับเป็นผลมาจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนระลอกใหม่ครับโดยมวลอากาศเย็นนี้ผ่านจากประเทศลาวมายังพื้นที่ประเทศไทยตอนบนจะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไปครับอุณหภูมิอาจลดได้ 5-7 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวกับมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีลมแรงครับส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับยังคงมีฝนตกต่อเนื่องโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างครับเป็นผลมาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่ปกคลุมอยู่ที่พื้นที่อ่าวไทยครับส่วนพื้นที่ของอ่าวไทยนั้นคลื่นลมยังคงแรงอยู่ครับคลื่นสูง 2-3 เมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ครับ สภาพอากาศในกรุงเทพมหานครในช่วง 7 วันข้างหน้าถือว่าท้องฟ้าโปร่งไม่มีฝนนะครับและอุณหภูมิค่อนข้างหนาวเย็นเลยทีเดียวโดยเฉพาะช่วงวันพฤหัสที่ 29 ธันวาคม 2559 ถือว่าอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ 18 องศาเซลเซียสสูงสุด 30 องศาเซลเซียสอากาศค่อนข้างดีนะครับและสภาพอากาศก็จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆไปจนถึงวันจันทร์ที่ 2 มกราคม 2560 ก็จะผ่านพ้นช่วงหนาวเย็นของกรุงเทพมหานครไปนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับถือว่าจะมีภัยแล้งในหลายพื้นที่ซึ่งต้องแก้ไขปัญหากันอย่างที่แม่น้ำยมจังหวัดพิจิตรตอนนี้ชาวบ้านกำลังสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อแก้ไขวิกฤตภัยแล้งตอนนี้ครับ ชาวโพประทับช้างต้องแก้ไขภัยแล้งด้วยการสร้างฝายชะลอน้ำกลางแม่น้ำยมด้วยวัสดุที่หาได้ในพื้นที่นะครับโดยนำกระสอบทรายและไม้ไผ่สร้างฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรซึ่งอำเภอโพประทับช้างนั้นเป็นพื้นที่ที่ไม่มีระบบกักเก็บน้ำถึงแม้ว่าจะมีแม่น้ำยมไหลผ่านก็ตามครับและเราไปชมกันที่ภาพทะเลหมอกที่ภาคใต้กันบ้างครับวันนี้ที่จุดชมวิวทะเลหมอกตำบลอายเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเช้านี้อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียสครับมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า 1,000 คนแห่สัมผัสอากาศหนาวเย็นและชมทะเลหมอกยามเช้ากันอย่างเนืองแน่นครับทำให้ที่พักรวมทั้งจุดกางเต็นท์คึกคักเป็นอย่างมากสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเป็นอย่างดีครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในช่วงหยุดยาวนี้แต่ใครจะไปเที่ยวก็ขอให้ระวังฝนกันด้วยนะครับและเราไปอัปเดตสภาพอากาศรายภาคใน 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันเลยครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียสยอดดอยต่ำสุด 3-8 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสยอดภูอากาศหนาวต่ำสุด 6-10 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 20-21 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งไปคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคกลางอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็น อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียสกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งไปคลื่นสูง 2 เมตรครับ และทั้งหมดนี้คือสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ